ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันตังครับ
ตอบครับ
พันตำรวจโทบรรจบนานาเวศรองผู้กำกับการ9กองบังคับการตำรวจน้ำครับ
มาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประจำวันนี้ขณะปฏิบัติที่มีผู้ต้องหาอยู่ในความควบคุม3 คนเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวีรยุทธ์ครับ
ชัยยุทธนะเป็นเจ้าของเรืออะไรฮะ
ครับ ครับเป็นตัวแทนของนายจ้าง
นายจ้างเลยจ้างไม่ได้มาเอง
ไม่ได้มา
ก็วันนี้เรามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะทั้งนายจ้างที่เป็นเจ้าของเรือนะแล้วก็ตัวไตเรือนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาโดดเรือไปเนี่ยนะอันนี้ของมานะใช่ไหม
ใช่ครับนี่มานะมาจากจันทบุรีครับ
ลำนี้มานะ ที่ลำนี้ของน้องมีคนมี3 คน1 2 3
ตอนนี้ลูกเรือมาสามครับแต่หน้าห้าคนครับตอนนี้
ไม่เป็นไรหมายว่าลูกเรือ3
เรือ
คนนี้ก็อยู่ในเรือลำนี้หมดถูกไหม
ใช่ครับ
นะ ทีนี้ต้องเข้าใจว่าการที่ลูกเรือเนี่ยนะอย่างมานะเนี่ย เท่าที่พี่ดูเนี่ยเขาเข้าออกอยู่13 ครั้งแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้ท่านผู้ปกครองท่านสวัสดิการและผู้พนักงานเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนนายจ้างเนี่ยเมื่อมีโอกาสแล้วในส่วนตำรวจเนี่ยผมต้องเรียนว่า ในส่วนตำรวจเนี่ยความจริงแล้วเราจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความผิดเรื่องค่าเสียหายทางแพ่งนะฮะแต่เราจะมีหน้าที่ในการช่วยไกล่เกลี่ยได้ในชั้นหนึ่งนะในส่วนของการเจรจาไกล่เกลี่ยต่างเนี่ยก็อยากจะให้มีการเจรจาที่เกิดขึ้นนะมานะ นะซึ่งในกติกาต่างมันก็มีอยู่แล้วนะชั่วโมงการทำงานนะครับนะเช่นในชั่วโมงการทำงานเนี่ยเขาก็นะครับนะอันนี้เราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับนะ แต่ว่าในเรื่องการชดใช้เยียวยาเนี่ย เมื่อเรามีการเจรจาจบแล้วมีการชดใช้เยียวยาเรื่องค่าเสียหายแล้วนะครับได้มีการตำรวจน้ำนะครับนะแล้วก็สารวัตรสถานีตำรวจน้ำทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของ อีกซีกหนึ่งก็ไปทวงหลวงแล้วซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้แต่งตั้งผมเป็นประธานคณะทำงานเพื่อประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหาควบคุมหรือที่เรียกว่า IPU นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากในส่วนของหัวหน้าไปโป้นะของจังหวัดตรังนะครับหลังจากวันนี้ไปต้องเข้มงวดมากกว่านี้นะครับนะ เราเป็นเอาซอร์สบ้างเป็นอะไรบ้างบางทีเราก็ไม่แม่นกฎหมายพอจะไปตรวจเขาก็ถูก เจ้าพ่อเจ้าแม่ถูก ไตเรือขู่บ้างอะไรบ้างเราก็กลัวแล้วนะวันนี้สำนักงานแห่งชาติเนี่ยถือกฎหมายแล้วก็เป็นเจ้าที่สอบสวนนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่แน่นอนนะครับในการทำเรื่องนี้นะฮะยังไงพนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะเป็นหัวให้ในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเองก็พยายามที่จะเร่งรัดนะครับด้วยความเหนื่อยยากเนี่ย53 คนแรกคือเสียชีวิต นะครับ53 คนต่อมาจมน้ำแล้วบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ในนะเพราะฉะนั้นพอผมตรวจเรือทั้งหมด290กว่าลำนะทั้งหมดแล้วก็แบ่งออกเป็น3ส่วนผมก็ไล่ทำทีละส่วนนะครับวันนี้เนี่ย จะสอบได้เนี่ยใช้เวลาอยู่2 เดือนนะครับก็พบว่า2 คนเนี่ยกระโดดน้ำหนีเพราะว่าทนไม่ไหวต่อเวลาพักที่ไม่เพียงพอนะครับ เราไปสอบแล้วนะครับแล้วเพราะว่ามี3 คนนะครับที่กระโดดน้ำหนีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็จะเอามาสอบนะแล้วในส่วนที่เหลือเนี่ย ผมก็จะให้สอบทั้งหมดเพราะฉะนั้นในทั้งหมดเนี่ย230 คน
เดี๋ยวน้ำลงแต่ว่า
เราได้ขึ้นกับน้ำลงแล้ว ลงแรงแรงกันเลย ไม่เดียวไม่เดียว
เรือตัวลำบากมากครับ นี่ครับ